เก็บงานครับเก็บเรียบร้อยช่วงล่างครับ รถใช้งานครับ นะครับนิสสันบิ๊กเอ็มครับเครื่องดีก็สีสวยครับ แต่สีสันก็ตามอายุการใช้งานครับ แม็กไลเนอร์ครอบนะครับ ทาสีครบนะครับ ให้ดูคัสซีครับ คัสซีสวยนะครับ ตัวรถไม่ผุครับบางๆครับ นะครับ รถบางๆเลยนะครับ ครับ ฝากระโปรงครับบางๆครับรถเดิมๆนะครับคันนี้ ดูเครื่องครับ ตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวดูครับ ปึ๊บ เครื่องครับ ไม่มีไอครับ เครื่องน้ำครับผ่านจบครับ น้ำวนปกติ เครื่องดีก็สีสวยครับ รถเดิมๆครับเห็นไหมครับไม่เคยแกะครับไม่เคยแกะสีโก้ยังอยู่ครับ ของโรงงานยังอยู่ครับ ตรงนี้ครับ ห้องเครื่องเพจสวยครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 0895727731 ครับดูรถได้ที่อำเภอผือครับจังหวัดอุดรธานีนะครับ โอเคครับ เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ รถเดิมๆครับที่สวยครับ อย่าลืมนะครับท่านใดสนใจก็กดติดตามไปครับคันนี้ 0895727731 ครับดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ สวัสดีครับ